น้ำตาน้ำดีมากครับพ่อน้าแปลงนี้ครับที่คุดนะครับ
ก็ต้องใช้เครื่องต้อนนี่ไม่ขุดไม่ได้
สูบแบบไม่เองเนี่ย
ไม่ไม่แห้งเลยครับพ่อน้าไม่แห้ง
ไม่แห้ง ต้องทำเป็นทำเป็นล็อกแล้วก็ดูดน้ำแห้งแล้วไม่ไม่โคมขุดไม่ได้
ที่ ที่นี้ขนาดพื้นที่นายังไม่เจอแบบน้ำขนาดนี้ครับพ่อนะพื้นที่นายังไม่เจอน้ำอ่ะ
เจอตาน้ำพอดี
อันนี้คุดช่วงฝนไม่ตกด้วยอ่ะ
ก่อนนี้ซาลูเก้าเนี่ยผมบอกเราเห็นมาแล้วว่า ถ้าใครย้ายได้ไหมพอนี้มันไม่เคยแห้งน้ำอ่ะ
อืม
ดูดไปไอ้กระท้อพญานาคที่นิ้วละหกนิ้วสองตัว ดูดเป็นวันเป็นคืนยังไม่แห้ง
ไม่เองนะแสดงตาน้ำเนี่ย
ตาน้ำดีครับ
ซึ่งว่ามาเจออย่างนี้แล้วก็เหมือนเดิม ตาน้ำ
ตาน้ำมันอยู่ตื้นได้หัวหน้าครับ ที่ว่าไปคุดที่คลองวังไผ่พื้นที่นา ยังไม่เจอตาน้ำพันเนี้ย
เอ็กหายไปได้ไม่มาเลยเว้ย
นู่มานู่ อ๋อ นี่วะ
ไม่เคยมาเลยนะ
นี่
ครับครับผม
เขาคือเขาจะให้ขุดปั่นไปรอยคิวอยู่นะ ซึ่งมันมีแบบแบบไอที่ตามที่หวานแหละก็คือ วางยาวลึกสองจุดห้าหรือสามเมตรแล้วแต่เจ้าของ
พอใจเลยเนี่ยผมพอใจเลยแบบนี้
ครับครับเขาเอ่อเราเจ้าของพอใจก็โอเคแต่แต่ว่า
ครับ
เอ่อ โครงการเขาเป็นห่วงว่าเรา ช่วงหน้าแล้งจะน้ำจะไม่พอใจในพื้นที่
โอ้ หน้าแรงนี้
เดี๋ยวจะเป็นปัญหาสูบแห้งไหมหรือแบบนี้
ไม่ป้องกล้าไม่น่าแห้งเพราะว่าตอนขุดยังต้องใช้เครื่องช่วยนี่
แห้ง ผมก็
แหล่งอื่นก็ไม่ไม่ไม่เจอน้ำสู้แหล่งนี้ไม่ได้เลย
กว้างกว้างรู้ก็ทุดเด่นเราแล้วจ้ะ
ครับ
ต้องเผือนอะไรตรงนี้
เดินด้วยรอบ
ไฟโน่เป็นนน
ครับ
จะยับไฟนี่ไฟเดียว
เราเยอะนะเราที่ว่าหายพ้นแล้วนะแปด
นี่ถ้าตีนัดนี่ไม่ได้ว่าได้แล้วก็นั่นนี่นะ
อ้าวพูดแต่นั้นนี่มันตรงเอาเปล่าออกเหรอไม่ไม่น่าจะนั่นไหม
ครับ มาเนี่ยที่ที่ที่ขุดแล้วนี่แหละ
นี่มังคุดนี่
อ๋อเดี๋ยวออกไปแล้ว
ครับ
ไปแล้วครับก็ไม่ได้
จริงๆบอกขุดไม่ได้ตามแบบมันพอดีมันต่างกันหน่อยมันมีที่เพชรบุรีแต่ว่าพันแปดแต่มันขุดได้พันหกร้อยว่ามันไกลเคียงไง แต่ของเรานี่พันแปดนี่มันได้แค่พันสองร้อย
อันนั้นก็เหมือน
เป็นเจ้าของแปลงผู้ร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเศรษฐกิจใหม่พื้นที่จำนวน สองจุดห้า ไร่
ลงชื่อเดี๋ยวว่าทางทางก็ได้อำเภอไหม
ลงอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ไม่
ครับ
อันนี้
งานขับเคลื่อน
พี่ปูนี่
ด้วยเกษตรและ
ดูแลพื้นที่นี้ครับ
อ๋อนั่นนั่นมีฮะ
สมัยแก้ว
มีพยานทักตามที่คนในช่วยเป็นพยานด้วยไม่ต้องเป็นพยานหรอกคือ
ถ้าเผอิญว่าไม่สามารถจะขยายพื้นที่
มาที่กับคณะกรรมการเขาก็โอเคแล้วแหละแต่ว่าเตือนยืนยันว่าเตือนยัง
ได้ครับได้ได้
ยืนยันว่าตั้งใจที่จะรวมโครงการต่อไม่ไม่ไม่ออก ไม่ออก
โอ้ไอ้ไรเรามาถึงกันนี้
เออ
ขาไปซีกอ้วงเลย
เกือบรอยไม่ได้ได้
ไม่ไม่เคยถึงรอยมังคุดบางลึกอะตั้งแต่ผมจำความได้ตั้งเกิดมา
เฮ้ยร้อยร้อย ร้อยยี่ร้อยสามสิบทีนึงปีนึง
ก็ ช่วงอ้อนอฤดูวะ
ก็อย่าบอกว่าไม่ถึงเลยเคยมีปีนึงแต่ไม่มีลูกเลย
ตามฤดูกาลนี่ผมจะหกสิบเลยนี่ไม่เคยเจอโลรอยเนี่ย
มานะภาคเพียรรวมกลุ่ม ชุมนุมน้ำใจซื่อตรง